วัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตรนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ปากกามือเตรียมพร้อมนะ ก็มีฮอตเก่า โอ้ยปากกาออกมือขึ้นไหลแบบนี้วะ ลาว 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 ลาวพัด จันทร์ที่ยี่สิบหก ทับแปดทับหกเจ็ด บนล่างกันเลยเนาะ กันบนล่างเลยเนาะ บลอ เลขที่ออกเจ็ดศูนย์หกเก้าแปด เจ็ดศูนย์เก้าหกแปด เราจะใช้หลักพันบวกเก้า พันร้อยหน่วย พันร้อยหน่วย เก้า แปด ใช้แค่นี้แหละ เก้าบวก เก้าบวกหกเท่ากับ ห้า หก เจ็ด มันบวกพันบวกเก้า เก้าบวกหก ห้า หก เจ็ด เก้าบวกหกบวกแปดเท่ากับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า แปดละเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สาม สี่ ห้า ผิดด้วยจ้ะ เก้าบวกเก้าเลยจ้ะ พันบวกเก้า พันบวกเก้าตัวพี่ พันบวกเก้าก็คือ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เก้าศูนย์ ตัวนี้ไม่ใช่ จับคู่ก็คือแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เลขที่ออกไปก็คือเก้าสาม อันนี้มันจะเป็น เป็นด้านหน้าเป็นล่างเนาะ เอาเป็นด้านล่างมา ขีดมานี่ ขีดมานี่ <laughs> จวดจัดฝาดบึ้มเรียบร้อย หกห้าเก้าสามห้าเก้า หกห้า เก้าสาม ห้าเก้า เก้าบวกเก้าอีก พันร้อยหน่วย เก้าบวกเก้าอีกคือเก่า แปดเก้าศูนย์ เก้าสามเก้า แปดและเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสาม จับคู่ก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เลขออกไปก็คือแปดสอง ตัวนี้เป็น เป็นล่าง เป็นด้านล่าง เป็นด้านหน้า เป็นหลักพันกับหลักร้อยเนาะ เข้าหลักร้อยตัวนี้ ตัวนี้มันจะชอบเป็นหลักร้อยมันเนาะ ไม้บรรทัดจะใส่ ขีดเอาเลย ดู ต่อมา ห้าหนึ่ง ซื้อกระดาษกับตรง เออ แปดสอง ห้าสี่ พันบวกเก้า เก้าบวกแปด แปดสองสี่ แปดบวกสองบวกสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหก จับคู่จับคู่ก็คือเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหกคอยดูนะหลักร้อยจะมาตัวหนึ่งอยู่ในนี้ <laughs> อันนี้มันเป็นหลัก พันหลักร้อยหลักพันกับหลักร้อยเป็นเลขล่าง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกมันจะมาป้วนเปี้ยนอยู่แต่แถวนี้แหละ นี่แหละ เอามาใกล้เคียงคือแปดสี่ เจ็ดสี่ สี่กับห้า สี่กับห้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ บางทีแอดอาจจับไม่ถูก <laughs> เอฟ ซี จับเอง จับทีไรผิดทุกทีเลย แต่เลขก็เข้า แต่คนจับไม่ถูก เจ็ดห้านี่มองมันมานานแล้วเนี่ยแต่ไม่เข้า มองทุกงวด เอาทุกงวด ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ล่างกันบน บนกันล่าง บางทีมันจะไปบน แต่นี้มันยังเป็นล่างอยู่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า